ทำทานจนหมดตัว แต่ถ้ายังเพ่งโทษผู้อื่นอยู่ ทานนั้นก็ไม่สามารถทำให้ปิดประตูนรกได้ แต่ถึงแม้จะไม่มีวัตถุทาน สละเป็นทาน แต่เห็นใครทุกข์ใครเดือดร้อนมา ไม่พูดซ้ำเติมเขา และให้กำลังใจเขาโดยคำพูด และ ดวงใจที่มีเมตตา ว่า คนเรามันก็เผลอพลั้งพลาด ผิดกันได้ด้วยกัน ตราบใดที่เรายังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ มันก็เป็นเช่นนี้เอง จะบอกว่าในโลกนี้ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ยกเว้น ผู้ที่พอใจกับสิ่งที่มีที่เป็น มีความสมบูรณ์แบบในตัวเอง คือท่านพอใจกับสิ่งที่มีที่เป็น คือมี ก็ใช้เป็น ไม่มี ก็ ไม่ใช่ขี้เกียจนะ ก็มีวิริยะความเพียร ในการ ลงมือ ทำ แบบ ไม่ผิดศีลข้อที่สอง คือ ไม่มีก็ไม่คิดที่จะไปขโมยทรัพย์ของใคร อันนี้มันก็คือเป็นเรื่องของบททดสอบคุณธรรมของศีลข้อที่สอง